ฮัลโหล ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเสียวกันที่เขาค้อ แล้วไปสั่นกันต่อที่ภูทับเบิกจ้า ซึ่งคลิปนี้เราได้ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ก่อนโคโรนาบุกแล้วค่ะ สบายใจได้นะ ก็ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ ก็มานั่งดูคลิปวิบวับวิบวับแก้เหงาวนไปกันก่อนละกันค่ะ
ผมมาทำอะไรที่นี่ครับ
เช้าวันเสาร์ครับเรามุ่งหน้าไปที่เขาค้อไปหาอะไรทำกันก่อนที่จะไปสมทบกับเพื่อนที่ภูทับเบิกคืนนี้ครับจุดหมายแรกนั่นก็คือทุ่งกังหันลมที่นี่มีคิงคองคาเฟ่ครับด้านในมีทั้งกาฟงกาแฟขนมขนมก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเต็มไปหมดมีให้เราเลือกเพียบเลยครับและที่สำคัญครับที่นี่บอกเลยว่าวิวโคตรสุดครับเลือกที่นั่งชมวิวได้ตามสะดวกครับช่วงที่เราไปครับบอกเลยว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างหนาวและลมแรงมากๆและหนาวๆแบบนี้ครับซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแก้หนาวเนี่ยโอ้ยฟินสุดๆเลยครับ
แน่นอนค่ะว่าเรามาคิงคองคาเฟ่เนี่ยก็ต้องมาหาเจ้าคิงคองกันหน่อย พอเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นตัวแรกเลยก็คือเจ้าคิงคองเจ้าถิ่นตัวนี้นั่นเอง และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีโมเดลหุ่นฟางอีกหลายชนิดด้วยกันค่ะ มารอต้อนรับให้สาวๆทุกคนได้ถ่ายรูปกันแบบสนุกสนานไปเลย ที่นี่ต้องเสียค่าเข้าด้วยนะคะ ประมาณคนละ สี่สิบบาทค่ะ
มีเกวียนค่ะ โอ้โห น่าเข้าไปถ่ายรูปมากวิวมันต้องสวยแน่ๆลองดู เออ เปลี่ยนใจไม่เข้าได้ไหม สั้นใช่
และที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือชิงช้าค่ะ เล่นยังไงก็ไม่เบื่อ ใครเคยเล่นเนี่ยมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ
เอ้า เขาบอกว่าลอดท้องช้างเป็นการสะเดาะเคราะห์ นี่ช้างแมมมอส สงสัยจะเป็นสะเดาะเคราะห์ใหญ่ปะ
และตรงจุดนี้ค่ะ ใครๆก็เข้าไปถ่ายรูปกันค่ะ เพราะว่าวิวเนี่ยได้ถึงสองฝั่งเลยนะคะ ก็คือวิวเขาสวยๆ แล้วก็วิวทุ่งกังหันลมจ้า ถ่ายรูปเพลินเกินไปค่ะ ดูนาฬิกาอีกทีรีบออกเดินทางดีกว่า เดี๋ยวไปภูทับเบิกไม่ทันเพื่อน
ไปกันต่อครับ ระยะทางจากเขาค้อไปภูทับเบิกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ แต่โค้งหนักๆเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรสุดท้ายครับ บอกเลยว่าโค้งอย่างโหด
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ด้านหน้าทางเข้าของอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะคะ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง องศาแล้ว เดี๋ยวเราคิดว่าคืนนี้มันคงจะเลขตัวเดียวแน่นอนนะ จากที่ดูพยากรณ์อากาศมาคือน่าจะเก้าองศานะคะ เสื้อผ้าก็แบบว่าชิล
ชิล
<laughs> สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ค่ะนั่นก็คือการเต้น หนาวโคตรโคตร <laughs> เขาบอกว่าเต้นแล้วมันจะหายหนาว
ขับรถต่อมาอีกหน่อยนึงค่ะ เราก็จะมาถึงที่นี่ค่ะ วิมานเมฆรีสอร์ท ห้องพักที่นี่เนี่ยมีให้เลือกหลาย type เลยนะคะ แต่เราเนี่ยเลือกจองมาอยู่สองแบบค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเพื่อนเรากันก่อนค่ะ
ห้องที่ติดวิวที่ดีที่สุด คืนละ สองพันห้าร้อย ค่ะ ได้ห้องไซส์นี้ นี่ นี่คือของปิกนิกที่เตรียมมาปาร์ตี้กับเพื่อนคืนนี้ ดูวิวล้านแปดมาก นี่คือมากลางคืนแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเช้ามา เดี๋ยวเช้ามาก่อน เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดู
ดูมาหลายรีวิวครับ ของดีที่สุดในภูทับเบิกเนี่ยคือหมูกระทะนี่แหละครับ
ทุกท่านเข้าสู่รายการ The Masked Singer คู่แข่งกับหน้ากากทุเรียนครับวันนี้ครับเป็นหน้ากากอะไรครับหน้ากากทุเรศครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เจอ เยอะ
พี่การพี่การประกาศหน่อยเดี๋ยวให้กูถอดหน้ากากก็ทีกูหายใจไม่ออก
และแน่นอนครับ ช่วงนี้ครับ
มาทางกู
นับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามใส่หน้ากากครับ
เปิดเปิด
กูจะไม่ได้หายใจอยู่แล้วเนี่ย
เอ้าผมต้องหมอถอดหน้ากากครับขอไว้
โอ๊ยท้องแข็ง
เช้าวันถัดมาค่ะ ก็ตามสัญญาเลยที่บอกว่าจะมาถ่ายวิวให้ทุกคนดูกัน วิวที่นี่ล้านแปดมากค่ะ มองไปมุมไหนก็เขียวชอุ่มไปทุกอนูเลย ซึ่งเมื่อคืนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ องศาเลยนะคะ แต่ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยดีค่ะโดยเฉพาะสากับสีค่ะ นอนอุ่นดีมาก เดี๋ยวไปดูไทยห้องที่เราเลือกกันนะคะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่หน้าห้องฮอบบิทนะคะ เราเนี่ยไม่ได้คาดหวังในเรื่องของวิว แต่ว่าเราคาดหวังในเรื่องของความอบอุ่น เนื่องจากว่าอุณหภูมิที่เนี่ยค่ะ ติดประมาณ เก้าถึงสี่ องศานะคะ ในตอนกลางคืน เราก็เลยมีความจำเป็นนะคะ ที่เราจะพักห้องนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องนี้น่ารัก ข้างนอกน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไง อ่าก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะไซส์เล็กๆมีแค่โซฟาที่นอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำไปดูไหม นี่ แล้วไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าห้องในนี้อุ่นมากเป็นห้องที่อยู่ใต้ดินไงแล้วก็มีน้ำอุ่นนะคะแต่เป็นระบบแก๊สนะคะมีทีวีอ่ะสบายใช้ได้
ราคาห้องนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้า ดอกจันไว้หน่อยค่ะว่าไม่มีอาหารเช้าให้นะคะ
ถ่ายรูปเสร็จครับก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าออกเดินทางไปวัดกันต่อครับระหว่างทางครับเจอวัวชนครับโอ้โหใครจะชนกับเขาก็ชนนะครับผมไม่ชนหรอกกล้ามอย่างแน่นเลย ขับรถจากที่พักมาไม่ถึงสิบนาทีครับเราก็จะมาถึงวัดป่าภูทับเบิกครับมาถึงครับเราก็จอดรถไว้ด้านล่างแล้วเราก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปครับ
มึงเมื่อยยังไอ้เล็กครับคุณเล็กครับทำไงครับเวลาเราเดินขึ้นเขาเราจะไปเลยครับ
ผมจะสอนวิธีการเดินขึ้นเขาที่ถูกต้องนะครับ ถ้าพื้นที่ลาดชันแบบนี้ เราไม่ควรเดินปกติ
ให้เดินไงครับผม
เราต้องมีทฤษฎีกำกับครับ เราต้องเอียงตัวขนานกับพื้นโลกประมาณ
มีทฤษฎีกำกับด้วยนะ
สี่สิบห้า องศาครับ แล้วเราก็เดินขึ้นครับ แล้วภาพมันก็จะสวยมากครับ
แล้วภาพมันก็จะสวยมากครับ
วัดนี้ค่ะยังจัดเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่นะคะ มีพรหมเทพเทวดาอารักษ์และสัตว์หิมพานต์ต่างๆด้วยค่ะ ศิลปะที่นี่วิจิตรงดงามสวยมากๆค่ะ ส่วนภายในวัดค่ะมีพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโคดมปางไสยญาติและพระศรีอริยเมตไตรทั้งสองพระองค์ค่ะ มาถึงทั้งทีแล้วค่ะก็ต้องไหว้พระกันหน่อย เสร็จแล้วก็หามุมถ่ายรูปกันต่อค่ะ
ถ่ายรูปให้สาวๆครับ <laughs> มันไม่เคยง่ายเลย หมดเวลาไปค่อนวันแล้วครับ ก็ต้องออกเดินทางกลับกันละ ระหว่างลงดอยภูทับเบิกครับ เราก็เจอร้านผักผลไม้ท้องถิ่นครับ โอ้ มีหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด สตรอเบอรี่ แคนตาลูป บัวหิมะ แครอท โอ้โห หลากหลายชนิดเลยครับ ถูกใจสีสุดๆ
นี่มันคือแคราย
แครอทไปน้ำไปรถสีจะตาย
แครอทครับ เอาไว้ทำอะไรกินได้บ้างครับ
กินกับน้ำพริกอร่อยครับหรือไว้เอาไว้ผัดครับ
ส่วนไหนที่เอาไปผัดครับ
ส่วนใบครับเนี่ยครับ ทอดใส่ไข่ได้ครับมันจะเหมือนผักซีจานรู้จักผักซีป่ะผักซีไหมโอ้จากผักซีเด้อมันคือผักซีด้วย
เมื่อคืนครับเราหนาวสั่นไปแล้วครับ วันนี้เราไปเสียวต่อกันที่ภูแก้วแอดเวนเจอร์พาร์คกันดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ครับ ก็สามารถเลือกสนุกได้ตามกิจกรรมที่เราชื่นชอบเลยจ้า เอาละครับทุกคนพร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องไปซื้อตั๋วเล่นกันก่อนครับ
วะ เอาอีกแล้วมีความถอดใจถอดใจ
ถอดใจ
การจะเล่นกิจกรรม
ก่อนจะปีนหน้าผาก็ต้องมีการวอร์มกล้ามเนื้อกันก่อน เดี๋ยวเพื่อนเล็กเขาจะสาธิตให้ดู
โอ้กูเนี่ย เมื่อก่อนกูเคยเป็นสไปเดอร์แมนมาก่อน
ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ safety แล้วก็อธิบายการเล่นเนี่ยให้เราเข้าใจเลยล่ะครับ
อ่อนมากอ่ะ พี่ลงเลยลงเลย
ไม่สำเร็จนี่
อ้าว
ไม่สำเร็จดิ
กิจกรรมต่อไปครับ ส่งสาวๆไปเล่นกันบ้างดีกว่าครับ
ไป ไปไงวะ
ไปไงวะ
กิจกรรมต่อไปใจแอนสวิงมีคู่รักอาสาครับ แน่นอนว่าไม่ใช่สากับสีชัวร์
ไม่มันต้องนั่งเหมือนนั่งยอง
เห็นไหมเห็นไหมน่ากลัว
ลุยกันต่อครับ กิจกรรมต่อไปกับคู่รักอีกหนึ่งคู่ครับ ไปเหินเวหากัน
นี่คือเส้นทางในการเดินไปเข้า เล่นเครื่องเล่นของเราครับ เราจะออกเดินทางแล้วครับ
นั่งกันเท้ายังไม่ปล่อยครับผมยังไม่ปล่อย
เล็กอีกไม่ไหว ไม่เล่นได้เปล่า
แค่นั่งเอง
นั่งครับนั่ง จริงผมยังไม่ปล่อย
นั่งเฉย
วันนั้นน่ะ
โอ๊ยเรากิ๊กเรากิ๊กจะหันหน้าไปยังไงอะเราต้องงอขายังไงอะขาต้องงออย่างงี้ใช่ตลอดใช่ไหม
แค่เอาหน้าหลบเชือกก็พอ
แค่หน้า
แค่เอาหน้าหลบเชือกก็พอแค่หน้า
นั่งหย่อนเท้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอะไรน่ากลัวกิจกรรมนี้
พร้อมครับทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
และไฮไลท์สุดท้ายครับ เรามาเสียวกันต่อที่ Tower Jump แน่นอนว่าไม่ใช่สากสีเช่นเดิมครับ เราพาเพื่อนมาเล่นชัดๆ
ผมมาส่งเพื่อนครับ
ผมผมมาทำอะไรที่นี่ครับ
ให้เหมือนก้าวเราทิ้งตัวลงไปเลย โอเค โอเคพี่พร้อมละ ไปเลยครับ โคตรเสียวเลย นึกหน้าเมียก่อนเลย สุดยอด หมดแรง
ไม่ต้องกลัวเพื่อนไม่ต้องกลัวสนุก จบเย็นแล้วเกิน
มึงหลงทิศหลงทาง
หลังจากเห็นสีหน้าท่าทางของเล็กแล้วค่ะ รีบพาเล็กไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปแวะกันที่ร้านล้มบนฟูกค่ะ อยู่ระหว่างทางกลับกรุงเทพพอดีเลย ร้านนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตัวเมืองสระบุรีนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักเลยค่ะ เอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่กลางร้านเลย แล้วก็จะมีฟูกให้เราได้ล้มตัวลงนอนแบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มของหวานหรือว่าของคาวเนี่ยให้สามผ่านไปเลยค่ะ ก็ของเขางานดีอะเนาะ
ผักหอม
การใช้เวลาท่องเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ จะไม่ผ่านไปเร็วได้ยังไงล่ะคะ ก็มิตรภาพดีๆแบบนี้ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากเลยเกิน สอดคล้องกับพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ว่าสังคมใดก็ตามถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งมั่นดี มุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุขและน่าอยู่ค่ะ อย่าลืมสร้างไมตรีดีๆต่อกัน อยากให้สังคมเราน่าอยู่ทุกวันนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ตามมาดูสกิดสากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะจ๊ะ บาย